คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ตอนนี้เองต้องเฝ้าระวังแล้วก็หลายจังหวัดเองนะคะได้มีการจับตามองแล้วก็ออกกฎหมายมาใช้กันอย่างเข้มงวดเลยก็คือในเรื่องของไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่น PM 2.5 นะคะพาไปที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการผนึกกำลังกันนะคะควบคุมดับไฟป่าในพื้นที่ภูเขาสูงชันที่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สืบเนื่องมาจากได้รับทราบข้อมูลนะคะการเกิดจุดความร้อนจำนวน 18 จุดด้วยกันตามดาวเทียมในรอบเวลา 01:49 น.ของวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมานะคะนายลุ่งโรจน์อัศวกุลธารินผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 ก็ได้มีการมอบหมายให้ทางนายจักริดสิงห์ธนสารผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าเข้าไปติดตามสถานการณ์ไฟป่าค่ะที่วนอุทยานเขาหลวงรวมไปถึงได้มีการประสานงานแล้วก็ขอความร่วมมือในการวางแผนการปฏิบัติงานดับไฟป่ากับทางนายอำเภอโกรกพระหัวหน้าวนอุทยานเขาหลวงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศาลาแดงกำนันตำบลศาลาแดงผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่และก็เจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่านครสวรรค์สถานีควบคุมไฟป่าห้วยขาแข้งค่ะ
ครับเพื่อเข้าปฏิบัติงานดับไฟป่ารวม 80 นายด้วยกันครับแล้วก็ได้ทำการควบคุมไฟป่าจุดที่ 1-9 ฝั่งจังหวัดอุทัยธานีและจุดที่ 10-18 ฝั่งนครสวรรค์ครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างควบคุมดับไฟป่าเนื่องจากว่าภูเขาสูงชันแล้วก็มีการขอรับการสนับสนุนทางอากาศยานเพื่อช่วยทิ้งน้ำบริเวณภูเขาสูงชันที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ขณะนี้อยู่ระหว่างการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องครับ